นี้ กุณาโลมะปนชายเตด้วยนามะอาจัญญะสันทุโนพุทโธข้าพเจ้าจะขออาราธนาบารมีคุณพระเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าพระปัจเจกเจ้าคุณพระอรหันตาเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้าพระองค์ได้โปรดประทานพระเมตตาปราณีพระฉัพพรรณรังสี พุทธบารมีทุกประการที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียรมาจงเป็นตบะเดชะประสิทธิ์ประสาท ในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีถือว่าเป็นงานดีข้าพเจ้าขอเบิกฤกษ์เบิกวันเบิกเดือนเบิกปีเบิกวิถีดีๆล้วนสิ่งนานาเบิกน้ำและเลือดให้เดือดขึ้นมาเบิกนามอัคราคืออัครธรรม ข้าพเจ้าขอน้อมนำอัคระทุกตัวตนทุกขุมขนให้มาสิงสถิตอยู่ณสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ข้าพเจ้าจะขออาราธนาบารมีครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์จงมาสถิตณสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ด้วยโอมปุญญสูพระคาถาขึ้นไว้ในคอปุญญอพระคาถาขึ้นไว้ในอกปุญญยกพระคาถาขึ้นไว้เหนือเกศเกศาคุณครูให้กูเป็นเอกแก่คนทั้งหลายเอหิไคท้ายเอยังมะมะพุทธังสรหิโสมาเรสะอาคัจฉายะอาคัจฉาหิด้วยโอมติติทตินามะรูปังเกตสิตังการพุทธาภิเษกในวันนี้ที่เป็นไปไม่ได้ข้าพเจ้าพระปฐวีปภากโรขอเบิกอันเป็นมงคลให้เป็นไปได้ณบัดนี้ด้วยเธอด้วยนามนังนามโสยุโสยุทธนามะอาจริยะคือหมายว่าสิ่งอันประการใดที่เป็นมงคลพุทธาภิเษกเป็นไปได้แล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงบังเกิดให้ล้ำเลิศกว่าคนทั้งโลกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยจิตติจิตตังจิตพัฒนังกิยังมะมะจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายเอหิมามาจิตวิโสจิตตังพันธังเอหิจิตชายทั้งหลายจิตพิกินียังจิตตังพันธังเอหิจิตหญิงทั้งหลายจิตนักกาลังกิยังโหติจิตมนุษย์ทั้งโลกจงมาสถิตอันเป็นมงคลณบัดนี้ด้วยเถิดโอ